อุ้ยนะคะเป็นของรวมฮิตนกแลนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับสมุนไพรนะคะ แก้ท้องเดินและถ่ายท้องนั่นเองนะคะ นั่นก็คือกระเพรานั่นเองนะคะ ชื่อพื้นบ้านคือกระเพรานะคะ ลักษณะเป็นพืชล้มลุกขนาดเล็กนะคะ คล้ายกับใบโหระพา แต่ใบมีลักษณะเป็นหยัก บริเวณท้องใบมีขน มีกลิ่นหอมทั้งต้น ลำต้นเป็นสี่เหลี่ยม ดอกมีสีขาว นิยมปลูกเป็นพืชสวนครัว ใช้เป็นเครื่องเทศปรุงอาหารนั่นเองนะคะ สรรพคุณทางยานะคะ ช่วยขับลมและอาการท้องขึ้นอืดเฟ้อ ใส่ใบสดหรือยอดอ่อน โดยล้างใบกะเพราให้สะอาด นำไปต้มโดยใส่น้ำแต่พอท่วม พอเดือดดีแล้วจึงยก ยกลง กรองเอาน้ำมาดื่มครั้งละหนึ่งแก้ววันละสามเวลาหลังอาหารนะคะ ต่อมานะคะขมิ้นชันนั่นเองนะคะ ชื่อพื้นบ้านคือขมิ้นเหลืองนะคะ ลักษณะเป็นพืชล้มลุก ปลูกเป็นพืชผักสวนครัว ใบยาวรี ใช้ส่วนรากหรือเหง้านำมาประกอบอาหาร สรรพคุณทางยานะคะ ใช้เหง้าสดประมาณสองร้อยกรัม นำมาล้างให้สะอาดขูดเอาเปลือกออกแล้วหั่นเป็นแว่นบางๆนะคะ นำไปตากแดดจนแห้งสนิท จากนั้นนำมาบดให้ละเอียด เติมน้ำผึ้งลงไปสักเล็กน้อย กะว่าพอจะให้ปั้นเป็นเม็ดได้ขนาดเท่ากับเม็ดถั่วนะคะ ใช้รับประทานอาหาร ครั้งละ สองถึงสาม เม็ด วันละ สามถึงสี่ ครั้ง แก้ท้องขึ้นอืดเฟ้อนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ อันสุดท้ายนะคะ ฝรั่งนะคะ ชื่อพื้นบ้านคือ จุ่มโปชมพู่ แล้วก็มะถามะจีนยามู แล้วก็ย่ามูนั่นเองนะคะ สรรพคุณทางยานะคะ หนึ่ง แก้โรคท้องร่วง ให้ใช้ผลฝรั่งอ่อนๆนะคะ นำเมล็ดและปอกเปลือกทิ้งไว้ นำเอาแต่เนื้ออ่อนๆนะคะ จิ้มเกลือรับประทานหรือต้มเป็นน้ำดื่มก็ดีนะคะ หรือจะใช้ใบแก่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ใบนะคะ มาล้างน้ำให้สะอาด ตำให้แหลกนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ต้มดื่มต้มดื่มนะคะ แก้โรคท้องร่วงได้ได้นั่นเองนะคะ นี่นะคะก็คือสมุนไพรนะคะ ที่แก้ท้องเดินและถ่ายท้องนะคะ ตอนนี้นะคะก็เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะคะ ตอนนี้เราก็ลองไปฟังเพลงของสองวัยหนึ่งกันบ้างนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
นั่นดูเจ้าแมงมุมแมงมุมก็อยู่หลังคา นั่นดูเจ้าแมงมุมแมงมุมก็อยู่หลังคา เห็นไหมนั่นแมงมุมก็มุงกันใจหลังคา เห็นไหมมันทอใยมาลงมาเป็นตาตลา เจ้าทอใยลงมาทุกวัน ช่างขยันเหลือเกินนะเอ่ยเจ้านั้นยังไม่เคยหนาวบ้างเลยใช่ไหมแมงมุม เจ้านั้นยังไม่เคยหนาวบ้างเลยใช่ไหมแมงมุม นั่นดูเจ้าแมงมุมแมงมุมขยุมหลังคา นั่นดูเจ้าแมงมุมแมงมุมขยุมหลังคา ฉันหนาวฉันเย็นมานานเชื่อจานก็ฟังสิ ขอคืนนิดเดียวยังดี เราสินะจ๊ะแมงมุม รีบทอใยลงมาไวๆให้ฉันใช้สักคืนห่มนอน ฉันนี่ขอวิงวอนขอผ้าห่มนอนนะจ๊ะแมงมุม ฉันนี่ขอวิงวอนขอผ้าห่มนอนนะจ๊ะแมงมุม นั่นดูเจ้าแมงมุมแมงมุมขยุมหลังคา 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 เห็นไหมนั่นไงแมงมุมตรงมุมใกล้ๆหลังคาเห็นไหมมันทอใยมาลงมาเป็นตาตลา เจ้าทอใยลงมาทุกวัน ช่างขยันเหลือเกินนะเอ่ยเจ้านั้นยังไม่เคยหนาวบ้างเลยใช่ไหมแมงมุม เจ้านั้นยังไม่เคยหนาวบ้างเลยใช่ไหมแมงมุม นั่นดูเจ้าแมงมุมแมงมุมขยุมหลังคา นั่นดูเจ้าแมงมุมแมงมุมขยุมหลังคา ฉันหนาวฉันเย็นมานานเชื่อจานก็ห่มฟังสิ ขอคืนนิดเดียวยังดี แล้วสินะจ๊ะแมงมุม รีบทอใยลงมาไวๆให้ฉันใจสักคืนห่มนอน ฉันนี่ขอวิงวอนขอผ้าห่มนอนนะจ๊ะแมงมุม ฉันนี่ขอวิงวอนขอผ้าห่มนอนนะจ๊ะแมงมุม นั่นดูเจ้าแมงมุมแมงมุมขยุมหลังคา นั่นดูเจ้าแมงมุม แมงมุมขยุมหลังคา นั่นดูเจ้าแมงมุมแมงมุมขยุมหลังคา นั่นดูเจ้าแมงมุมแมงมุมขยุมหลังคา
ค่ะเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นเพลงของสองไว้หนิงนั่นเองนะคะตอนนี้ก็เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราก็มาฟังนิทานเรื่องต่อไปกันเลยนะคะเรื่องนี้นะคะมีชื่อเรื่องว่านกกระเรียนนะคะกับหมาจิ้งจอกนั่นเองนะคะ ในป่าแห่งหนึ่ง สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ต่างปองดองเป็นเพื่อนกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกตัวจะแสดงความจริงใจต่อกันทั้งหมดและในป่าแห่งนั้นเองก็มีนกกระเรียนกับหมาจิ้งจอกเป็นเพื่อนกันอยู่ มีอยู่วันหนึ่งหมาจิ้งจอกได้เชิญ เชิญเอานกกระเรียนมากินข้าวที่บ้านนกกระเรียน จึงยินดีตอบรับไมตรี แต่เมื่อพอถึงเวลาอาหารหมาจิ้งจอกก็นำอาหารใส่จานแบนๆทำให้นกกระเรียน ไม่สามารถกินอาหารได้เมื่อหมาจิ้งจอกเห็นนกกระเรียนกินไม่อาหารไม่ได้แทนที่จะนำจานมาเปลี่ยนให้กับกิน กับให้กินอาหารที่อยู่ในจานนั้น อยู่มาวันหนึ่งนกกระเรียนจึงเชิญหมาจิ้งจอกไปกินข้าวที่บ้าน โดยนกกระเรียนเอาอาหารใส่ขวดที่มีคอยาวสูงเมื่อสุนัขจิ้งจอกไป กินจึงไม่สามารถกินข้าวที่อยู่ในขวดได้นกกระเรียนจึงกินอาหารทั้งหมดเสียเองนิทานเรื่องนี้นะคะสอนให้เรารู้ว่าเราปฏิบัติต่อคนอื่นอย่างไรนะคะเขาก็ทำกับเราเช่นนั้นนะคะ เรามาดูนิทานเรื่องต่อไปกันบ้างนะคะนิทานเรื่องนี้นะคะมีชื่อเรื่องว่าความจนปัญญาของปลาโลมานั่นเองนะคะ อย่างที่เรารู้ๆกันนะคะ ว่าสิงโตนั้นเป็นเจ้าป่าของสัตว์บกมีพละกำลังความสง่างามคมลึบและเขี้ยวที่แหลมคมและในขณะเดียวกันปลาโลมาก็เป็นสัตว์ที่มีพละกำลังมากแห่งท้องทะเลเช่นเดียวกัน มีอยู่วันหนึ่งปลาโลมากำลังอาบแดดอยู่บริเวณโขดหินสิงโตเห็นจึงเดินเข้าไปทักและขอเป็นมิตรด้วย ด้วยข้าเป็นใหญ่แห่งแผ่นดินส่วนเจ้าก็มีปัญญาเป็นหนึ่งในผืนน้ำเจ้าไม่เห็นประโยชน์ที่เราจะมาเป็นมิตรกันเช่นนั้นหรือสิงโตกล่าว ซึ่งปลาโลมาก็เห็นด้วยกับความคิดเช่นนั้น ทั้งสองจึงเป็นมิตรมานับตั้งแต่บัดนั้น เวลาผ่านไปมีอยู่วันหนึ่ง สิงโตมีเรื่องกับวัวป่าทำให้ต้องต่อสู้กัน สิงโตจึงไปขอความช่วยเหลือจากปลาโลมา ฝ่ายปลาโลมาเองก็ยินดีจะช่วยเหลือ หากแต่ว่าปลาโลมานั้นไม่สามารถขึ้นมาอยู่บนบกได้ ด้วยเหตุนี้สิงโตจึงประมาณปลาโลมาว่า หาไม่ว่าใช่มิตรแท้ไม่ยอมขึ้นมาช่วยเหลือกัน เมื่อปลาโลมาได้ยินดังนั้นจึงกล่าวออกมาว่า สหายเอ๋ยเรายินดีจะช่วยเจ้า หากแต่ด้วยธรรมชาติของข้านั้น ไม่อาจจะขึ้นมาอยู่บนบกได้ แม้ว่าจะมีพละกำลังมากแค่ไหน ก็ไม่อาจช่วยเหลือเจ้าได้ นิทานเรื่องนี้นะคะ สอนให้เรารู้ว่าเราไม่สามารถฝืนธรรมชาติของเราได้เองนะคะ ตอนนี้นะคะเวลาก็ สิบหกนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ยังไปฟังเพลงของสองวัยหนึ่งกันอยู่นะคะ ไปฟังกันเลยนะคะ
วันหนึ่งนกน้อยก็บินมาถามว่าดอกไม้หายไปไหน ทุ่งหญ้าบอกว่ามีคนเด็ดไปไม่เหลือแม้ใบให้ชมเชย
วันนั้นนกน้อยก็บินไป บินไปด้วยใจสูญหาย บินผ่านไม้กระจายเสียดายดอกไม้มาร่วงโรย วันหนึ่งนกน้อยก็บินมา ถามว่าดอกไม้หายไปไหน ทุ่งหญ้าบอกว่ามีคนเด็ดไปไม่เหลือแม้ใบให้ชมเชย
วันนั้นนกน้อยก็บินไป บินไปด้วยใจที่สูญหาย บินผ่านดอกไม้ปลีกกระจายเสียดายดอกไม้มาร่วงโรย วันนั้นนกน้อยก็บินไป บินไปด้วยใจที่สูญหายบินผ่านดอกไม้ปลีกกระจายเสียดายดอกไม้มาร่วงโรยวันหนึ่งนกน้อยก็บินมา ถามว่าดอกไม้หายไปไหน ทุ่งหญ้าบอกว่ามีคนเด็ดไปไม่เหลือแม้ใบให้ชมเชย วันนั้นนกน้อยก็บินไป บินไปด้วยใจที่สูญหาย บินผ่านดอกไม้ปลีกกระจาย เสียดายดอกไม้มาร่วงโรย
ค่ะเพลงที่จบไปนะคะก็เป็นเพลงของสองวัยหนึ่งนั่นเองนะคะตอนนี้นะคะก็เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราก็ยังมาฟังนิทานกันต่อนะคะนิทานเรื่องนี้นะคะมีชื่อเรื่องว่านกยูงผู้จองหองนะคะในป่ากว้างแห่งหนึ่งมีสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่อาศัยอยู่มากมายและมีนกยูงอยู่ตัวหนึ่งเป็นนกยูงที่ภูมิใจในความสวยงามของตนเองเป็นยิ่งนักและมองว่านกตัวอื่นๆเป็นนกที่ต้อยต่ำกว่าตัวเองเสมอมีอยู่วันหนึ่งนกยูงตัวนี้ไปเกาะอยู่บริเวณต้นไม้ใหญ่ ในหนึ่งนั้นก็จะอวดโฉมให้สัตว์ทั้งอื่นได้ชื่นชมและในระหว่างนั้นเองก็มีงูตัวใหญ่หนึ่งตัวเกาะอยู่บนต้นไม้โดยพันอยู่รอบกิ่งไม้แน่นอนว่าเจ้านกยูงไม่เห็นงูตัวนั้นเพราะมัวแต่ชื่นชมความสวย ความงามของตนเองและอวดความงามให้ผู้อื่นได้เห็นแต่ก็เป็นโชคดีของมันอย่างหนึ่งที่มีเจ้านกตัวน้อยๆเกาะอยู่ที่ต้นไม้อีกต้นหนึ่งแล้วก็ร้องเตือนนกยูงผู้จองหองว่าฝ่ายเจ้านกยูงได้ยินเจ้านกน้อยร้องเตือนแทนที่จะเชื่อและหวาดกลัวกลับกลายเป็นคิดว่าเจ้านกน้อยหลอกลวงเพราะนึกอนิจจาความงามของมันดังนั้นมันจึงทำท่าไม่สนใจคำพูดของนกน้อยแม้ว่าเจ้านกน้อยจะร้องบอกแค่ไหนก็ตามสุดท้ายนกยูงผู้จองหองก็ถูกงูใหญ่จัดการกินเข้าท้องไปเรียบร้อยโดยที่มันไม่มีสิทธิ์อุทธรณ์เลยนิทานเรื่องนี้นะคะสอนให้เรารู้ว่าความหยิ่งพยองนะคะเป็นเหตุแห่งความหายนะนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเรามาฟังนิทานเรื่องต่อไปกันนะคะนิทานเรื่องนี้นะคะมีชื่อเรื่องว่าไม่เหมือนกันนะคะในป่าแห่งหนึ่งมีสัตว์ป่านานาพันธุ์อาศัยอยู่มากมายและในทุกๆหนึ่งเดือนสัตว์ทั้งหลายก็จะมาประชุมกันเพื่อแก้ไขปัญหาและเตรียมความพร้อมจากอันตรายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตและในระหว่างที่สัตว์ป่าทั้งหลายกำลังประชุมกันอย่างเคร่งครัด เจ้าลิงก็ออกมาเต้นเพื่อสร้างความครื้นเครงและคลายเครียดให้กับสัตว์ทั้งหลายเมื่อสัตว์ป่าทั้งหลายเห็นท่าเต้นรำของลิงแล้วก็ชื่นชอบพอใจเพราะเจ้าลิงนั้นเต้นได้สนุกสนานและทำให้ทุกคนไม่เครียดอีกต่อไป ฝ่ายเจ้าอูฐเมื่อเห็นลิงเป็นที่ชื่นชอบของคนอื่นก็เกิดใจนึกอิจฉาขึ้นมาอยากจะให้อยากจะได้ความ ชื่นชมเหมือนเช่นลิงบ้าง อูฐจึงตัดสินใจลุกขึ้นเต้นอย่างลิงบ้างแต่ด้วยความที่อูฐเป็นสัตว์ใหญ่รูปร่างเทอะทะเคลื่อนไหวก็ไม่พลิ้วไหวเหมือนลิงจึงทำให้สัตว์อื่นๆไม่พอใจแล้วก็ไล่อูฐออกไปจากที่ประชุมนิทานเรื่องนี้นะคะก็สอนให้เรารู้ว่าแต่ละคนก็มีความถนัดไม่เหมือนกันการที่ฝืนทำสิ่งที่ไม่ถนัดนะคะอาจจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีนะคะตอนนี้นะคะเราก็ไปฟังเพลงสาริกานะคะเป็นของ ฟังเพลงนี้กันก่อนแล้วกันนะคะ
เก็บเกี่ยวดาว วับวาวใน ราตรี แทนช่อ มะลิ ร้อยเรียงเป็นมาลัยแต่ง แทนแสงเดือน เป็นเหมือนจันทร์จันแดง เป็นแสง แห่งราตรี ที่มืดมน สา ริกา บินมา บินมาจับ คอน หา รังนอน แล้วเจ้า ก็จรจากไป บิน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 ไป ใน ฟ้า บิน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 ไป เหนื่อยอ่อนเพลีย หลับเสียไม่ต้องกังวล เลือกไรใจ ไม่ยอมให้ใครไกลเจ้า คืนนี้จันทร์ ทอแสง เธอแพรวพราว กล่อม เจ้า สาลิกา หลับตาลง
ตอนนี้นะคะก็เหลือเวลาอีกห้านาทีเท่านั้นเองนะคะ ป้านะคะก็จะให้ท่าน ฟังนะคะฟังเพลงสุดท้ายนะคะเพลงนี้นะคะเป็นเพลงของ รวมฮิตนกแอร์นั่นเองนะคะคือคอนเสิร์ตคนจนนั่นเองนะคะและพรุ่งนี้นะคะก็สามารถกลับมาพบกับปาได้ใหม่นะคะในเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะทางสถานีวิทยุชุมชนบ้านห้วยขวาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะคะและวันนี้นะคะปานะคะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ข้างบ้านเขามีคอนเสิ ร์ต เพราะว่ามีเบิร์ดกับพรศักดิ์ปะทะกัน บ้านเราไม่มีเงินไปดู ได้แต่เงี่ยหู นึกซะว่าอยู่ในนั้น ฟังไปเกิดหัวใจขึ้นมา จึงเปิดคอนเสิร์ตกลางนา ใช้ชื่อว่า คอนเสิร์ตคนจน